บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับวันนี้วิชาฟิกในวันอังคารที่เจ็ดเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้เรามาขึ้นบทใหม่นะครับนะเรา ผ่านในเรื่องของน้ำมาเรื่องความสะอาดมาเรื่องการอาบน้ำละหมาดมานะครับวันนี้เราจะเข้าสู่ในเรื่องของรุกลอิสลามก่อนขึ้นเรียนครับยกมือขึ้นขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบีซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีน อ่ะรุกลอิสลามครับมีอยู่ห้าประการ นะนักเรียนอาจจะสับสนนะครับว่ารุกลอิสลามนั้นมีกี่ประการเพราะเวลาสอบนะมักจะไปปะปนกับรุกลอีมานรุกลอิสลามครับปกติเราอยู่ในห้องเรียนเราจะใช้มือวาดในสมุดอย่างนี้นักเรียนเอามือทาบลงไปในสมุด ปกติเลยนะทำแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเขียนรุกลอิสลามข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าลงไป นะครับเพื่อที่เราจะได้จำได้ว่ารุกลอิสลามนั้นมีอยู่จำนวนห้าประการนะเวลาเราสอบแล้วยกมือขึ้นมามือขวาเรานะครับมือหนึ่งลองนับดูรุกลอิสลามนั้นมีกี่ประการทั้งห้าประการเนี่ยครับจะเป็นบรรดาประการที่จะ นำพาเราไปสู่ความเป็นมุสลิมที่ดีเมื่อเป็นมุสลิมที่ดีเราก็จะได้รับการตอบแทนที่ดีนะในรูปภาพครับอัรกานุนอิสลามีคอมซาตุนรุกลอิสลามนั้นมีอยู่ห้าประการแล้วเขียนว่าหลักปฏิบัติเห็นไหมครับ ในนี้เขียนว่าหลักปฏิบัติหลักปฏิบัติหมายถึงเมื่อเราเป็นมุสลิมเราจำเป็นต้องปฏิบัติ ทั้งห้าประการนี้ให้ครบสมบูรณ์ถ้าเรา มีคุณสมบัติครบนะครับอ่ะ รุกลอิสลามคืออะไรครับให้คำถามได้ไหมเด็กๆคำถามได้ไหมครับรุกลอิสลามคืออะไรมีคำตอบไหมครับรุกลอิสลามคือหลักปฏิบัติห้าประการหลักปฏิบัติห้าประการปฏิบัตินี่ไม่แสดงว่าเรานั่งนึกอยู่เฉยๆอยู่กับบ้าน นะ ถึงเวลาละหมาดนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ใช้ใจนึกเอา ว่าเราละหมาดเด็กละหมาดทิพย์แบบเนี้ย การปฏิบัติจะถือว่าใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ถ้าเราต้องการเป็นมุสลิมครับมุสลิมที่ดีนะเราจะต้องปฏิบัติหลักห้าประการหนึ่ง ปฏิญาณตนปฏิญาณตน ว่าใครเป็นพระเจ้าใครเป็นนบีของเรา สอง ละหมาดฟัรดูห้าเวลาให้ครบสมบูรณ์ นะละหมาดฟัรดูห้าเวลาให้ครบสมบูรณ์ในความเป็นจริงในเรื่องของการละหมาดครับนะถ้าไม่ได้นะสลบไป เป็นลมไปอ่าสลบไปอ่าหมดสติไปหรือเป็นบ้าไปเขาก็บังคับให้เราละหมาดอยู่ดีนะครับทิ้งไม่ได้ สามครับ จ่ายสกาด นะ สี่ถือศีลอด ฟัรดูในเดือนรอมฎอนแล้วก็ห้าไปทำฮัจญ์ที่นครมักกะฮ์ถ้ามีความสามารถไปและกลับโดยไม่เดือดร้อน เราจะอยู่ในรุกลอิสลามข้อที่หนึ่งอ่า ปฏิญาณตน ปฏิญาณตนนะครับอัชชะฮาดะตุปฏิญาณตนหมายถึงอะไรปฏิญาณตนครับ อ่ะบอกจุดประสงค์ก่อนจุดประสงค์ของบทนี้ก็คือสามารถกล่าวคำปฏิญาณตนได้ นะแต่วันนี้เราจะยังไม่อยู่ในหนังสือเรียนนะครับ จะอยู่นอกหนังสือเรียนก่อนซึ่งในคลิปนี้ก็อาจจะออกมาเป็นข้อสอบด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ดูตรงนี้นะครับนักเรียนก็จำด้วย จุดประสงค์สามารถกล่าวคำปฏิญาณตนได้นะคำปฏิญาณตนภาษาอาหรับเรียกว่าอัชชะฮาดะตูอัชชะฮาดะตู ปฏิญาณตนหมายถึงการกล่าวยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเรา มีใครปฏิเสธได้ไหมครับว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราครับ พระเจ้าที่ให้ทุกอย่างให้กับเรา และการกล่าวยืนยันว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์หรือว่าเป็นรอซูลในยุคของเรา ก่อนหน้านี้อาจจะมีรอซูลมากมายก็เป็นรอซูลของเราเหมือนกันครับแต่รอซูลในยุคสุดท้าย ในยุคของเราก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะตามนั้นอีกทีให้คุณครูพูดว่าการกล่าวนะนึกในใจได้ไหมครับปฏิญาณตน ฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดแต่ไม่เคยพูดอะไรออกมาเลยเนี่ยนะเราจะไม่เรียกว่ากล่าวคำปฏิญาณตนนะคล้ายๆในเรื่องของนบีมูซากับฟิรอูนนะครับนบีมูซานี่ตอนได้รับวะฮีให้พาลาวเหล่าบันิอิสรออีลเนี่ยหนีหนีจาก อ่าฟิรอูนเนี่ย นะไปไป สุดอยู่ที่หนึ่งครับนั่นก็เรียกคือทะเลแดง ต้องการข้ามไปฟิรอูนเนี่ยไล่ตามมา ไล่ตามมา นบีมูซาถูกคำสั่งใช้ให้ไม้เท้าฟาดทะเลแดงทะเลแดงแยกออกครับแล้วก็นบีมูซาก็พา อัครสาวก ข้ามไป ตรงภูเขาตูริซีนีนนะครับฟิรอูนตามไม่ได้ถึงตรงกลางเลยครับน้ำได้ท่วมทับลงไปขณะนั้นเนี่ยฟิรอูนเนี่ยก็รู้แล้วล่ะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ชนต่ำต้อยไม่ได้มีความสามารถเทียมพระเจ้าเหมือนอย่างที่เคยนึกนึกมา รู้สึกศรัทธาต่ออัลลอฮ์แต่เขาพูดออกมาได้ไหมครับเขาไม่พูดออกมาไม่ได้เขาก็เลยตายไปในสภาพที่ไม่ใช่มุสลิมเมื่อได้ไม่ใช่มุสลิมเขาก็ต้องถูกลงโทษหลังจากที่เขาตายไปแล้วนะครับ อ่ะ ผลจากการกล่าวคำปฏิญาณตนนักเรียนเรากล่าวคำปฏิญาณตนนะเราจะได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้างข้อที่หนึ่งผู้ที่กล่าวคำปฏิญาณตนเขาจะกลายเป็น มุสลิมอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งสำคัญเลยนักเรียนการเป็นมุสลิมเนี่ยเพราะว่าการเป็นมุสลิมเนี่ยครับเราจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มากมายมหาศาลนะแต่การเป็นมุสลิมของเราเนี่ยต้องอยู่ไปจน ไหนครับ จนหมดลมหายใจ ไม่ได้เป็นครึ่งๆกลางๆนะแต่สำหรับผู้ที่กล่าวคำปฏิญาณตนนะครับศาสนาจะตัดสินว่าเขาเป็นมุสลิมเมื่อเขาเป็นมุสลิมเขาจะกลายเป็นพี่น้องของเราพี่น้องร่วมศาสนาเยอะแยะเลยในโลกนี้ครับในโลกกลมๆของเราเนี่ยครับมีประชากรที่เป็นมุสลิมเยอะมากเลยเขาเหล่านั้นคือพี่น้องร่วมศาสนาของพวกเรา ชีวิตและทรัพย์สินของเขาจะได้รับการปกป้องคุ้มครองและรักษา นะก็จะต้องไม่มีใครไปยุ่งต้องใครช่วยดูแลทั้งทั้งชีวิตและทรัพย์สินของเขา และท้ายที่สุดครับสิ่งที่เป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือเขาได้รับการตอบแทนเป็นสวงสวรรค์เราก็อยากได้ทุกคนนักเรียนสวรรค์นี่เราอยากได้ทุกคนเพราะการได้สวงสวรรค์จุดท้ายสุดนั้นคือ ตลอดกาล ไม่ใช่เป็นความสุขเหมือนในโลกนี้ครับวันนี้มีความสุขหัวเราะอีกสองนาทีร้องไห้ อีกสองชั่วโมงหัวเราะอีกแล้วนั่นคือความสุขความทุกข์มันสลับกันไปแต่ในสวรรค์ครับนักเรียนจะได้รับความสุขไปตลอดกาลนะ จากการได้เนี่ยครับจุดแรกที่เราจะต้องได้ก็คือเราจะต้องเป็นมุสลิมจากการกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนนะ อ่าวันนี้พอแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ